ถ้าร่างกายเราอายุมากขึ้นทุกอวัยวะก็จะเสื่อมถอย ก็จะเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของความดันโลหิตสูง คนไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป เราก็จะเห็นได้เลยว่าคนที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้น ถ้าร่างกายเราอายุมากขึ้นทุกอวัยวะก็จะเสื่อมถอย ก็จะเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดๆในคนไทย เรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะ อาการความดันโลหิตสูงมีอาการแสดงนะอาจจะเห็นได้บ้างนะคะ ก็คือหน้าแดงกล่ำเลยนะสำหรับคนที่มีความดันโลหิตสูงแบบเฉียบพลันเนี่ยเราจะเห็นได้ตื่นเช้าขึ้นมา โดยเฉพาะตอนเช้าเลยนะนะคะ ปวดหัว ปวดท้ายทอย มีคลื่นไส้อาเจียนแสดงว่าความดันสูงมากแล้วเลือดกำเดาออก อันนี้ก็จะค่อนข้างรุนแรงนิดหนึ่ง แล้วที่สำคัญคือมันไปเล่นงานอวัยวะที่สำคัญทั้งหมดเลยของร่างกาย สมอง หัวใจ ไต แล้วก็ตา ความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมากเลย ต่อการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็มีการตรวจวัดละเอียดลงไปเลยนะคะ เอากล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยค่ะมาสกัดแล้วก็วัดความยาวของเทโลเมียร์ก็เจอว่าเทโลเมียร์สั้นลงมากเลยทีเดียว กับภาวะหัวใจที่ล้มเหลวจากความดันโลหิตสูง ผลสุดท้ายแล้วถ้าไม่ดูแลตัวเอง ความดันโลหิตสูงธรรมดาธรรมดาที่ไม่นึกว่าจะเป็นโรคเนี่ยก็พาไปสู่โรคหัวใจหลอดเลือดได้ชัดเจน เราอย่าลืมเนาะว่าเซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายเราทุกอวัยวะมีเทโลเมียร์เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ถ้าเทโลเมียร์สั้นลงเร็วเท่าไหร่อวัยวะพวกนั้นก็จะทำงานแย่ลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้วัฒนชีวะเข้าไปเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรง ซึ่งเป็นวิธีการซึ่งเราไม่สามารถได้จากอาหารที่เรารับประทานตามปกติ แล้วก็เข้าสู่ร่างกายด้วยวิธีการที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าเราทำให้เซลล์ทุกเซลล์แข็งแรงทุกอวัยวะแข็งแรง โรคทั้งหลายที่เกิดการเสื่อมถอยก็จะลดน้อยลง ก็จะสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรงด้วย